สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับสูตรเม็ดเดียวของเราก็เดินไม่ดีมาหลายวันแล้วนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะนะครับท่านใดที่นะครับเนาะในวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องตามนะครับเนาะดูเป็นแนวดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางผมในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงขาลงนะครับถึง โอ้แต่ว่าเมื่อวานนี้ในในโค้งสุดท้ายนั้นมานะครับแต่ว่าในสูตรนี้ไม่มาเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับผม แนวทางเนาะแนวทางวันนี้แต่เมื่อวานนี้ผมเหนื่อยใจตั้งแต่ลาวพัฒนาแล้วนะครับพี่ๆ นะครับ <laughs> ผมสลับผมแล้วผมแบบ พี่ๆพี่ๆเป็นคนเสี่ยงโชคเนาะพี่ๆก็อยากมีโชคนะครับผมเป็นคนให้นะครับผมก็อยากให้พี่ๆมีโชคเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า ให้เลขแบบ สุ่มมั่วตัวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือว่ากว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับพี่ๆผมก็คิดคำนวณนะครับก็มีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับปะปนกันไปเนาะแต่ว่าแนวทางที่ออกมานะครับพี่ๆบางทีก็ไม่ตรงดังใจไม่เคยใกล้เลยเนาะก็ บางทีก็น้อยใจตัวเองนะครับน้อยใจตัวเองเหมือนกันเนาะสำหรับแนวทางเวลาพัฒนาช่วงนี้นะครับพี่ๆอย่างเมื่อวานนี้ก็ออกอะไรก็ไม่รู้นะครับทั้งตองทั้งเบิ้ลนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับแนวทางไหนไม่เข้านะครับก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะก็เข้ามาให้เป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะครับเนาะไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับพี่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับสลับในสูตรเม็ดเดียวของผมวันนี้นะครับที่คิดคำนวณได้นะครับ วันนี้ขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับพี่ๆชดเชยหลายๆวันเนาะ ผมให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะครับผมเน้นให้ในรอบปกตินะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ตามในรอบนี้ได้นะครับหรือว่าจะเอาแนวทางตัวเด่นนะครับไปเสี่ยงโชคในรอบอื่นๆได้นะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเนาะ รอบเฉพาะกิจเนี่ยเป็นบางเป็นบางพื้นที่นะครับเนาะเป็นบางพื้นที่ที่เขาจะ รับเสี่ยงโชคนะครับบางพื้นที่ก็ไม่ได้รับนะครับในรอบเฉพาะกิจเนาะ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้ผมให้สายรูดไปที่เจ็ดเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆวิ่งรูดที่เจ็ดเนาะสายรูดนะครับ มาดูสายเจาะนะครับพี่ๆเจาะให้ห้าคู่เนาะ ท่านใดชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับผม สายเจาะผมให้ไปที่เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดสี่นะครับพี่ๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ สลับสายเจาะเนาะ เลขสามตัว สามตัวหลักร้อยให้ไปที่เลขหกนะครับให้ไปที่เลขหก ก็จะเป็นในที่หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดห้านะครับพี่ๆแนวทางก็ จะประมาณนี้เนาะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ